อุทัยธานี เมืองรองที่ซ่อนเร้นเสน่ห์แห่งธรรมชาติไว้มากมาย
ย้ายทางนี้หน่อย
เหนือยอดเขาสูงกว่า
เออ
เจ็ดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลในอำเภอบ้านไร่ มีหนึ่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่า เป็นที่สุดของหินงอกหินย้อย และใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุทัยธานี นั่นคือถ้ำพุหวาย
ถ้ำพุหวาย ตั้งอยู่ในเขตวนอุทยานถ้ำเขาวง เป็นถ้ำหินปูนขนาดมหึมา ที่ธรรมชาติได้บรรจงสร้างสรรค์ประติมากรรมอันวิจิตรการตามานับล้านปี
ก็ให้ ให้ทำไง
เส้นทางที่เราจะก้าวเข้าสู่โลกใต้พิภพ
ถ้าสมมติ
ที่เปี่ยมด้วยความลึกลับและมนต์เสน่ห์แห่งนี้ จะพาเราไปสัมผัสกับความงามที่เหนือจินตนาการ
ครึ่งวัน กว่าจะไปพิชิตยอดเขาได้ ไปกลับหมดวัน
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มิใช่บุคคลทั่วไปเนี่ยค้านอีกแล้วเห็นไหม ค้านอีกแล้ว หัวกูไม่ได้แดกอีก หัวกูไม่มีบัตร จะ วนอุทยานห้วยคด กี่ชั่วโมง
การเดินทางมายังถ้ำพุหวายนั้นค่อนข้างท้าทายแต่ก็คุ้มค่า จากอำเภอบ้านไร่ เราจะใช้เส้นทางหลวง
เจอแล้ว ไม่แนบเลย
สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง มุ่งหน้าสู่บ้านอีหลุม บ้านเขาพุเตย จากนั้นเลี้ยวขวาไปอีกประมาณ หก กิโลเมตร เส้นทางสุดท้ายก่อนถึงปากถ้ำอาจจะต้องใช้กำลังกายพอสมควร แต่ละก้าวที่เราเดินขึ้นไปบนไหล่เขา ก็เหมือนกับการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่การผจญภัยที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ภาพหินที่อยู่ในถ้ำค่ะ
จ้า
แล้วก็สัตว์ในถ้ำนะคะ ก็จะมีกิ้งกือถ้ำจิ้งหรีดถ้ำแล้วก็ค้างคาวถ้ำค่ะ แล้วก็มีงูกับหมากหางนิลเป็นงูเจ้าถิ่นของถ้ำค่ะ
ครับ ครับ กัดคนไหมงูกัดคนไหม
แล้วก็ ไม่กัดค่ะ
อืม
เป็นงูเจ้าถิ่นของถ้ำแล้วก็ไม่มีพิษค่ะ แล้วก็ไม่อันตราย
จ้า
แล้วก็กฎในถ้ำนะคะ ข้อที่หนึ่งห้ามเดินออกนอกเส้นทางเพราะจะเหยียบกิ้งกือถ้ำค่ะ
โอเค
แล้วก็ห้ามจับหินทุกชนิดนะคะ เพราะว่ามือของเรามีไขมันจะทำให้หินไม่เจริญเติบโตค่ะ
โอเค
ข้อสามนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรห้ามทักค่ะ
โอเค
เพราะว่า ค้างคาวในถ้ำนั้นมันไม่มีอะไรค่ะ มันมีแต่เสียงค้างคาว เพราะว่าถ้าเราทักค้างคาวมันจะตกใจค่ะ
ออกมาเยอะเกินไป
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วเขาอาจจะบินแล้วฉี่ใส่หน้าเราได้ค่ะ
โอเค อันนี้เข้าๆประมาณนี้นะ
ค่ะ
มักคุเทศน้อย ชื่อออมนะ หอบแล้วแค่เนี้ย
ปากถ้ำไม่ได้อยู่ไกลจากลานจอดรถมากนัก
แล้วก็ในถ้ำนะคะจะเป็นถ้ำมืดสนิทค่ะ เราต้อง
แต่เป็นเส้นทางที่ต้องไต่ระดับความสูงขึ้นไป
หายใจจากด้านนอกเข้าไปด้านในเยอะๆเพราะว่าด้านในจะไม่มี
เมื่อมาถึงบริเวณนี้ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ
ที่หายใจค่ะ เพราะว่าด้านใน
และเราจะพบกับบรรยากาศที่เปลี่ยนไป
มีแต่กลิ่นขี้ค้างคาวค่ะ
โอเค
ทันที จากภายนอกที่ร้อนระอุ
เชิญครับ อุทยานเนี่ยเหรอ
ภายในถ้ำกลับมีอากาศที่เย็นสบาย มีลมพัดผ่านตลอดเวลา นี่คือสัญญาณแรกของการต้อนรับสู่โลกอีกใบ ที่เราไม่เคยเห็น
เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน
แล้วก็อันนี้นะคะคือหินเสาโรมัน
เราจะพบกับโถงถ้ำขนาดใหญ่
ครับ ชนกันแล้วใช่ไหม
ที่มีเนื้อที่กว่าสอง
ใช่
ไร่ และความสูงกว่า
อ้าว
สิบห้า เมตร
บอกได้ไหมทำไมถึงชนกัน
ภายในถ้ำ แบ่งออกเป็นหลายห้องโถงแต่ละโถงซ่อนความงามที่แตกต่างกันออกไป
เพราะว่าน้ำจากบน ผนังถ้ำอะค่ะ
จ้า
เขางอกลงมาค่ะ แล้วอีทีนี้ก็ทำให้เจริญเติบโตแล้วก็ ติดต่อกันค่ะ
โอเค ไป
ไหว้พระก่อน
นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว
ใช่
ถ้ำพุหวายยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญทางจิตวิญญาณ โถงแรกที่เราเข้ามาจะพบกับพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่อย่างสงบ
อ้าว เดี๋ยวถ้าลูกค้านับถือศาสนาอื่นทำไง
ทำให้บรรยากาศภายใน
ค่ะ
ก็ให้
ถ้ำ ดูขลังและเปี่ยมด้วย
ให้ทำไง
อันนี้
ศรัทธา
ถ้าสมมตินับถือศาสนาอื่น ไม่เคยเจอ
ก็ ไม่เคยเจอค่ะ อันนี้นะคะก็คือห้องกลุ่มเสาหินค่ะ เกิดจากการระหว่าง การเติบโตเชื่อมต่อกันระหว่างหินงอกและหินย้อยค่ะ หรือเกิดจากการเจริญเติบโตของหินงอกค่ะหรือหินย้อยค่ะ
ครับ ครับ
ใดอย่างของ หินงอกและหินย้อยหนึ่งในนั้นจะเป็นหินงอกค่ะ
ครับ เขาไม่เข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
ส่องดู
ค่ะ
อ่ะหนูส่องให้ทั่วเลย ตาจะ ถ่ายภาพไว้ โอเคเยี่ยมไปชายทางนี้หน่อยลูก เออ ให้ตาเห็นในนี้หน่อย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นนะ
แล้วก็อันนี้นะคะคือหินดอกเห็ดค่ะ อันนี้ก็คือถ้ำหินปูนค่ะ ที่เกิด
ปาดใหญ่ดิ
จากการเจริญเติบโตระหว่างหินงอกและหินย้อยค่ะ
ครับ
ของน้ำ
ชั้นแรกของถ้ำเปรี
ใต้ดินนะคะ
ครับ
ยบเสมือนห้องแสดงงานศิลปะจากธรรมชาติ
แล้วก็เป็นขนาดที่ โยนแล้วก็ใหญ่ค่ะ
หินงอกหินย้อยที่นี่มีรูปทรงที่หลากหลาย
ครับ อ้าวส่องเลย
ตามแต่เราจะจินตนาการ
เออ
ทั้งเจดีย์
สวยดิส่องให้เห็นข้างบนหน่อยไหมได้ไหม
อ่างน้ำ หรือแม้กระทั่งเสาหิน
โอ้โห
ที่ดูยิ่งใหญ่คล้ายกับกลดของพระธุดงค์
นี่นี่ เอาหินย้อยนี่หน่อยลูก
การเดินสำรวจในชั้นนี้จะใช้เวลาประมาณสี่สิบถึงหกสิบนาที
นั่นแหละ อันนี้อีกอันหนึ่งลูก อันเล็ก
และทุกมุมที่เราเดินผ่าน
ๆนั่นแหละ ไหนไหนไหน
เราจะพบกับความอัศจรรย์ที่ถูกสร้าง
เนี่ยค่ะ
ไหนลูก
ขึ้นอย่างช้าๆ
เนี่ยค่ะ ตัวขาวๆนะคะ
ทีละหยด ทีละเม็ด
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ โอเคเราไม่เห็นเราก็เหยียบมันสิ
ใช่ค่ะ เหยียบได้ค่ะ
อ๋อเราไม่เห็นนะนะ
ค่ะ
เราไม่ได้มีเจตนา
แล้วก็ไอ้อันนี้นะคะ ก็คือขี้ค้างคาวค่ะ
จ้ากลิ่นมาแล้ว อืม อืม อืม
แล้วก็อันนี้นะคะคือกิ้งกือค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยส่องให้ตาหน่อย
ได้ค่ะ
ส่องให้คุณตาหน่อย
นะคะ
โอ้โห เยอะลูก เป็นเหมือนเส้นมาม่า เดี๋ยวจะทานมาม่าไม่ได้
และไฮไลท์ที่สำคัญของถ้ำพุหวายคือ น้ำตกหินปูน ที่อยู่ในชั้นถัดไป เป็นชั้นหินที่ลดหลั่นกันลงมาเหมือนกับน้ำตก
คือ
จ้ะ
ที่กำลังไหลเวียน
น้ำตก ปูนค่ะ
มีแอ่งน้ำเล็กๆขังอยู่ตอนชั้นต่าง
น้ำตกหินปูน
ครับ
ๆ ขอบแอ่งมีริ้วหินย้อยคล้ายกับเกลียวเคลื่อนที่ถูกแช่แข็งไว้
สวยมาก สวยมาก
เป็นภาพที่งดงาม
โอเค
ราวกับอยู่ในเทพนิยาย และเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงกระบวนการทางธรณีวิทยาอันซับซ้อน ที่ใช้เวลานับพันปีในการก่อตัว
ใบไม้ไผ่มันร่วงมาจากไหนอะ
ค่ะ
ใบไม้ไผ่
อ๋อใบไม้ไผ่
ค้างคาวข้ามมา
ก็จะแบบว่า เหมือนเจ้าหน้าที่เขาเอามาโรยอะค่ะ
ครับ
นะคะถึงทางออกแล้วค่ะ เดินข้างๆหนูก็ได้นะคะจะได้เห็นไฟ
โอเค อันนี้ต้องส่งกลับมา
ภายในถ้ำยังมีโพรงที่สามารถทะลุไปยังอีกฝั่งของภูเขาได้ อากาศที่ถ่ายเทสะดวกทำให้การสำรวจเป็นไปได้อย่างสบาย นอกจากความงามของหินแล้ว ถ้ำแห่งนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาวถึง เก้า ชนิด
อ๋อทะลุอีกด้านหนึ่งเหรอ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบนิเวศของถ้ำแห่งนี้มีความสมบูรณ์
ใช่ เนี่ยค่ะเวลาฝนตกนะคะนะคะน้ำก็จะไหลเข้ามาค่ะ
จ้า
แต่ว่าเขาไหลถึงแค่นี้ค่ะ แล้วที่เหลือหินก็ซึมกินน้ำค่ะ
ซึมกินน้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายปากถ้ำแป๊บ
ถัดจากถ้ำพุหวายยังมีถ้ำเล็กๆอีกแห่งที่เรียกว่าถ้ำเทพมาลีหรือถ้ำพญานาค ซึ่งเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระธุดงค์ แม้จะเป็นถ้ำขนาดเล็กแต่ก็มีความลึกลับและสวยงามในแบบของตัวเองเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักผจญภัยไม่ควรพลาด
แล้วก็ถ้ำนี้นะคะเป็น
จ้ะ
ถ้ำประวัติของอาจารย์สุริศักดิ์โพธิสาลีค่ะ
ครับ
ได้มาเป็นพระธุดงค์ที่จำศีลที่นี่และปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำนี้ค่ะ ไม่มีใครเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ท่านเหมือนมีคนรับจ้างท่านชาวบ้านพุเตยค่ะ
ครับ
รับจ้างท่านทำความสะอาดที่พักโดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน
ครับ
หรือสิ่งของค่ะ และมีคนมาขอหวยท่าน ท่านให้แม่นเกินแล้ว ท่านก็โดนเจ้าแม่บุญหวยยิงค่ะมรณภาพเมื่อพศสอง
อุ้ย
ห้าหกสามค่ะ เอ้ยสองห้าสามสองค่ะ
อืม อ๋อท่านนั่งธุดงค์ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ประวัติ อาจารย์สุรศักดิ์โพธิสารี เป็นพระธุดงค์ที่ได้มาจำศีลและปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำนี้ ไม่มีใครทราบภูมิลำเนาเดิมของท่าน ท่านจะออกบิณฑบาตในหมู่บ้านพุเตยประจำ ชาวบ้านพุเตยเคยรับจ้างท่านทำความสะอาดที่พัก โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน สิ่งของ ระหว่างที่ท่านจำศีลอยู่ที่ถ้ำนี้ ได้ให้โชคลาภญาติโยมที่มาจากต่างจังหวัด ภายหลังถูกยิงมรณภาพในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ไป
เป็นถ้ำที่เคยถล่มค่ะ
อืม อ๋อ มันถล่มลงไป
ค่ะ
อืม มาเป็น เหวก็เลยเข้าใจละ พุม่วงพุหวายพุเตย พุแค ที่ดังๆนะพุแค อยู่สระบุรี รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
นะพุแคอยู่จังหวัดสระบุรี เขาจะมีสวนรุกขชาติพุแค เป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน โอ้เหงื่อหนูยังไม่ทันออกเลย ดูตาดิท่วมเลยเหงื่อ ก็กินน้ำเข้าไปเยอะเมื่อกี้ เดี๋ยวตาเสร็จแล้วตาจะไปนู่นตาจะไปห้วยคด ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ติดต่องานลำบาก
ทางที่เราขึ้น
อ่า จุด
แล้วเราจะวนกลับยังไงอะค่ะ
ถ้ามีป้าย อ๋อถ้าเราไปเป็นวงกลม
ใช่ค่ะ
เออทำไมตาไม่เห็นป้าย ตรงนี้เมื่อกี้ เออ
การเดินทางสู่ถ้ำพุหวายไม่ใช่แค่การชมความสวยงามของหิน แต่เป็นการเดินทางเพื่อสัมผัสกับพลังของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่ง เป็นการผจญภัยที่ให้ทั้งความตื่นเต้นและแรงบันดาลใจ
ก่อนจะจากไป เราจะได้สัมผัสกับทัศนียภาพอันงดงามของภูเขาพุหวาย ที่เต็มไปด้วยป่าเต็งรังอันอุดมสมบูรณ์ ถ้ำพุหวายจึงเป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นบทเรียนจากธรรมชาติที่สอนให้เราได้เห็นถึงความงามที่ต้องใช้ความพยายาม จึงจะเข้าถึงได้ และความยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นอย่างช้าๆ ด้วยกาลเวลาอันยาวนาน
ถ้าคุณพร้อมที่จะออกเดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ที่ซ่อนเร้น ลองให้ถ้ำพุหวายเป็นจุดหมายต่อไปของคุณ และคุณจะพบว่า อุทัยธานีไม่ได้มีแค่เมืองแห่งสายน้ำ แต่ยังมีโลกใต้พิภพที่รอให้คุณไปค้นหา